สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey เมนูวันนี้นะคะ รับรองว่าถูกใจสายคลีนแล้วก็สายเฮลตี้มากๆค่ะ ใช้ส่วนผสมเพียงแค่2อย่างนะคะ เราก็จะได้ขนมปังแบบคลีนๆกินแล้วไม่รู้สึกผิดค่ะ สิ่งที่เราจะต้องมีนะคะ เมล็ดแฟก 3/4 ถ้วยนะคะ แล้วก็ใช้ไข่ขาว เฉพาะไข่ขาวนะคะ 6 ฟองหรือว่าไข่ขาว 1 ถ้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ไข่ขาวแบบกล่องก็ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่อยากแยกไข่ขาวไข่แดงแบบนี้ ส่วนไข่แดงที่เหลือก็นำไปหมักผมหรือว่าทำอาหารอย่างอื่นได้นะคะ แล้วก็นำเมล็ดแฟก 3/4 ถ้วยใส่เครื่องปั่นนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยไข่ขาว ปั่นด้วยความเร็วสูงนะคะ เมล็ดแฟกจะได้ไม่แตกเนาะ ปั่นสักประมาณ 5 นาทีได้นะคะ มันก็จะเกิดเป็นฟองสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีความเหนียวข้นหนืดแบบนี้ แล้วก็นำมาใส่พิมพ์นะคะ สำหรับสัดส่วนนี้นะคะ เราใช้พิมพ์ขนมปังแบบเล็กค่ะ เป็นถาดอบแบบขนาดเล็กค่ะ แล้วก็เทใส่ถาดอบนะคะ เกลี่ยให้เรียบ และบังเอิญเราก็ทดลองแบบว่าไม่ใส่ไข่จะเป็นยังไงนะคะ ใส่เฉพาะน้ำลงไปอบด้วยกัน อุณหภูมิที่อบนะคะ ก็คือ 180 องศาเซลเซียส ปริมาณเวลา 40 นาทีนะคะ หลังจากปิดเตาแล้วเราก็ทิ้งไว้ในเตาอบอีก 10 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังของเราส่วนผสมเพียงแค่ 2 อย่าง คือเมล็ดแฟกกับไข่ขาวนะคะ ออกมาแล้วแบบโอ้โหดีมากๆเลย คือเห็นแล้วก็แบบโอ้ยชื่นใจฟูดีมาก ส่วนที่เราผสมใส่น้ำนั้นปรากฏว่าไม่ work นะคะ น้องไม่แบบว่าไม่มีความคงตัวเลย คือตอนแรกคือคิดเผื่อว่าสำหรับคนที่ไม่รับประทานไข่เนาะจะทำยังไงดี ลองใส่น้ำเปล่านะคะ ปรากฏว่าไม่ work เป็นสูตรขนมที่น่าทดลองทำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าประโยชน์ของเมล็ดแฟกเขาก็มีมากมายเลยนะคะ มีโอเมก้า 3 คือช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของหัวใจ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานเป็นปกตินะคะ ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด อุดมไปด้วยโปรตีนแล้วก็แร่ธาตุ ดู texture เขาสิคะ มีความแบบว่ายืดหยุ่น สำหรับสูตรนี้ก็คนที่ทานมังสวิรัติไข่ก็ทานได้นะคะ แต่คนที่เป็นวีแกนก็คงจะต้องไม่สามารถรับประทานไข่ได้อะเนาะ แต่สำหรับสายคลีนสายเฮลตี้อื่นๆนะคะ รับประทานขนมปังสูตรนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะ คือเป็นขนมปังที่มีประโยชน์แล้วก็ดีกับสุขภาพค่ะ เวลารับประทานก็สามารถรับประทานแทนขนมปังได้เลยนะคะ คือเขามีความหน้าตาเหมือนขนมปังมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆชอบทานเนยถั่วก็ทานเนยถั่วกินกับชีสหรือว่าตามชอบเลยค่ะ อันนี้เราก็นำมาจิ้มกับฮัมมูสนะคะ คือได้ประโยชน์แล้วก็ได้โปรตีนแล้วก็มีแคลอรี่ต่ำด้วยนะคะ ดูสิคะทุกคนกินแบบนี้ก็ดีกับสุขภาพแล้วก็ไม่อ้วนด้วยเนาะสำหรับวิธีทำฮัมมูสถั่วลูกไก่นี่นะคะ เพื่อนๆติดตามได้ในคลิปถัดไปนะคะ หวังว่าจะเป็นไอเดียให้ทุกคนได้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมีคลิปอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากกันอีกในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ